Click for Tricks by พี่บ๊อบ ร่วมสร้างพลังสมองโดยมอวิต้าจาก Nature Gift
สวัสดีครับน้องๆครับพบกันเช่นเคยนะครับพี่บ๊อบนัททีครับกับ Click for Trick นะครับ เราจะมาคิดเลขเร็วกันเช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็นการคูณเลขอัจฉริยะกันบ้างการคูณเลขอัจฉริยะหมายความว่าเราสามารถคูณได้ทุกตัวบนโลกใบนี้ด้วยเทคนิคนี้นะครับแต่เทคนิคนี้ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันครับต้องบอกว่าข้อจำกัดคือน้องๆต้องสร้างตารางขึ้นมาก่อนแต่ว่ามันจะทำให้การคูณเลขใดๆในโลกใบนี้มันง่ายยิ่งขึ้นแล้วความผิดพลาดจะน้อยมากๆเลย ถ้าน้อง ท่องสูตรคูณได้จำง่ายๆเลยนะครับการคูณเลขใดๆก็ตามถ้าท่องสูตรคูณไม่ได้อันนี้จบเลยนะครับเทคนิคนี้ง่ายและให้น้องๆท่องสูตรคูณได้แค่ถึงแม่9ก็ทำการคูณเลขทั้งโลกใบนี้ได้เรียบร้อยไม่ต้องถึงแม่10แม่11แม่12ใดๆนะครับเอา1ถึง9นะครับแม่9คูณได้หมดเลยนะฮะโอเคนะครับมาดูครับ มาดูกันเลยนะครับ เทคนิคนี้เหมาะสำหรับตัวเลขมากๆคูณกัน เลขมากๆคูณกันใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับตัวอย่างเช่นโอ้โหเยอะหรือยัง <laughs> หลักร้อย324คูณ581ถ้าน้องๆตั้งคูณก็ต้องคูณกัน3ครั้งจากนั้นทั้ง3ครั้งก็เอาบรรทัดมาบวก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 กันหลายอย่างนะครับพลาดได้หลายจุดด้วยเหมือนกัน ถ้าไม่พลาดก็ได้คำตอบนี้ครับ188244 188,244นะครับถ้าเป็นตัวเลขนี้โอ้โห เจอหลักพันครับหลักพันคูณหลักร้อยแบบนี้ขี้เกียจคูณเลยทีเดียวนะครับแต่ใช้เทคนิคแบบพี่บ๊อบที่จะว่านี้เป็นการคูณอัจฉริยะจะทำให้ง่ายขึ้นออกมาเป็น 400,000 กว่าๆแย่แล้ว ต่อมาหลักพันคูณหลักพันบ้างนี่ตัวเลขเยอะไหมครับถ้าเจอแบบนี้นะครับน้องๆครับให้หาคำตอบเลยดีกว่าไม่ต้องคูณเลยดีกว่า แต่เทคนิคนี้มาดูครับ 1. สร้างตารางความยาวเท่ากับตัวตั้งความกว้างเท่ากับตัวคูณความยาวคือแบบนี้ความยาวความกว้างก็คือแบบนี้ให้นึกถึงสี่เหลี่ยมนะครับนี่คือความยาวส่วนด้านนี้คือความกว้างโอเคไหมตั้งความยาวเท่ากับตัวตั้งความกว้างเท่ากับตัวคูณครับจากนั้นครับ ใส่ตัวเลขโจทย์ลงในตารางลากเส้นทแยงมุมใส่ตัวเลขลงในตารางแล้วก็ลากเส้นทแยงมุมใส่ยังไงเดี๋ยวว่ากัน ต่อมาครับหาคำตอบจากการคูณลงในตารางทีละช่อง และสุดท้ายครับบวกทแยงแล้วได้คำตอบ มาทวนเทคนิคนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อ1คือการสร้างตารางครับความยาวเท่ากับตัวตั้งความกว้างเท่ากับตัวคูณนะครับ 2. ให้ใส่ตัวเลขตัวตั้งของเรากับตัวคูณของเราเนี่ยลงไปในตารางซะและจากนั้นลากเส้นทแยงมุม 3 ครับคูณตัวเลขทีละช่องทีละช่องทีละช่องแล้ว4คือบวกทแยงแล้วได้คำตอบครับมาดูนะครับสมมุติว่า324คูณ581ครับถ้าเป็นแบบนี้นี่คือเลขกี่หลักครับ3หลักอันนี้ก็คือเลข3หลักดังนั้นครับตารางของเรากว้าง3ช่อง ยาว 3 ช่องครับนี่คือเลข 3 หลักกับ 3 หลักนะครับกว้างก็เลยกว้าง 3 ยาวก็เลยยาว 3 สร้างตารางครับ3คูณ3เห็นหรือยัง1 2 3 1 2 3โอเคไหมจากนั้นใส่ตัวเลขลงตารางแล้วลากเส้นทะแยงมุมครับใส่ตัวเลขยังไงครับนี่ครับ3 2 4ใส่ลงไปเลยครับ3 2 4ตัวคูณครับ5 8 1ครับก็ใส่5 8 1เห็นไหมไล่จากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะครับ3 2 4 5 8 1โอเค จากนั้นครับลากเส้นทะแยงครับปึ้มเส้นทะแยงมุมทุกอย่างนะครับเส้นทะแยงมุมทะแยงไปเลยครับทะแยงทะแยงทะแยง สังเกตนะครับการลากเส้นทะแยงมุมต้องผ่านจุดปลายด้านนี้แล้วไปถึงจุดปลายอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับมีผลอย่างยิ่ง เทคนิคต่อมาครับข้อ3เทคนิคข้อ3พี่ว่าบอกว่าให้คูณทีละช่อง มาดูนะฮะคูณทีละช่องเริ่มจากช่องแรกเลยครับช่องแรกมีตัวเลขนี้เจอกับตัวเลขนี้ก็เลยเอา5มาคูณกับ3 5 3ได้15ครับช่องนี้คือ5เจอ2ก็เป็น5คูณ2เป็น10ใส่1กับ0จำไว้นะครับน้องๆครับเวลาใส่ตัวเลขเวลาคูณเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าออกมาเป็น2หลักหรือหลักเดียวก็ตามนะครับให้ใส่ ตัวบน หรือว่าหลักหน้าอยู่ข้างบน หลักท้ายอยู่ด้านล่างหลักหน้าอยู่ด้านบนหลักท้ายอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ15ใส่1กับ5 10ใส่1กับ0 4คูณ5ได้20ใส่2กับ0โอเคไหมจากนั้นเอา8มาคูณครับ8มาคูณกับ3ช่องนี้ครับ8คูณ3ได้24ใส่2กับ4 8 2ได้16ใส่1กับ6 8 4 32ได้ใส่3กับ2โอเคไหมจากนั้น1ครับ1คูณ3ได้3ใส่0กับ3โอเค1คูณ2ได้2ก็ใส่0กับ2ส่วน1คูณ4ได้4ก็ใส่0กับ4จบเรียบร้อยครับจากนั้นบวกอย่างเดียว คำตอบที่ได้คือการบวกทะแยงมาดูครับเริ่มจากตัวล่างก่อนเลยครับนี่คือหลักหน่วยครับ4คำตอบมาเป็น4ครับหลักหน่วย ทะแยงอันต่อไปครับ ทะแยงอันต่อไปคือหลัก10ครับ2บวก0บวก2ครับ2บวก0บวก2ได้4ครับใส่หลัก10เลยครับ ทะแยงต่อไปครับ ทะแยงนี้คือหลักร้อยครับ3 0 6 3 0 3บวก0บวก6บวก3บวก0ครับออกมาได้คำตอบเป็น12 12คือใส่อะไรครับใส่2แล้วทด1ครับนี่ใส่2แล้วทด1โอเคไหม12นะครับเพราะว่าอะไรครับนี่เป็นเลขหลักหน่วยร้อยสิบพันหมื่นแสนนะฮะเห็นไหมครับต่อมาครับหลักต่อมา0 4 1 0 2ครับ0บวก4บวก1บวก0บวก2ได้7ครับได้7ก็ใส่7ครับ ต่อมาครับ2บวก5บวก1ครับ2บวก5บวก1ได้8ครับได้8ก็ใส่8ครับ สุดท้ายครับ 1 ครับ 1 ไม่มีอะไรก็ใส่ 1 เลยไม่มีตัวบวกถูกไหมฮะจากนั้นครับหาคำตอบบรรทัดนี้ครับบรรทัดนี้มีตัวทดอยู่ก็ทดบวกเลขเข้าไปนะครับออกมาเป็น 4 4 2 7บวก1เป็น 8 แล้วก็ 8 แล้วก็ 1 ได้คำตอบออกมาเป็น 188,244 ครับและแล้วเลขทุกตัวบนโลกใบนี้ที่เป็นตัวเลขเยอะๆคูณกันก็ทำแบบนี้แล้วไม่มีพลาดแน่นอนโอเคนะฮะอัจฉริยะจริงๆต่อมาครับ ถ้าแบบนี้บ้างล่ะตัวเลขกี่หลักครับ ตัวหน้าหลักพันก็เป็น4หลักถูกไหมครับ1 2 3 4หลักร้อยก็1 2 3 3หลักยาวเลย4กว้างเลย3ใส่ตารางเลยครับ4คูณ3 1 2 3 4 1 2 3โอเคไหมจากนั้น4หลักก็ไล่เลยครับ1,526มาใส่ลงในตารางครับ1526ครับ1 5 2แล้วก็6นั่นเองครับ3 1 3ก็ใส่จากบนลงล่างครับ3 1 3จากนั้นลากเส้นทะแยงมุมครับ ทุกบล็อกเลย ทุกช่องเลยลากเส้นทะแยงมุม แล้วค่อยๆคูณทีละ1แถวเริ่มจากแถวแรกครับเห็นไหมครับช่องนี้มันเกิดจากเลข3กับเลข1ก็3คูณ1ได้3ใส่0กับ3ครับ ต่อมาครับ5คูณ3ครับ3 5 15ใส่1กับ5 3 2 6ใส่0กับ6 3 6 18ใส่1กับ8ต่อมา1คูณนะครับ1คูณ1ได้1ครับเป็น0 1 1คูณ5ได้0 5 1คูณ2ได้0 2 1คูณ6ได้6ก็คือ0 6ครับ ต่อมาครับใช้3คูณเหมือนกันครับ3คูณ3คูณ1 0 3 3คูณ5 15 3คูณ2 6ครับ0 6 3 6 18ครับ1กับ8โอเคไหมทันนะครับเห็นไหมคูณกันตัวเลขถึงแม้ว่าออกมาแค่หลักเดียวคือหลักหน่วยอย่างเช่น3อย่างเช่น4อย่างเช่น5 6 7 8หรือ9ก็ตามให้ใส่0 6 0 7 0 8 0 9โอเคไหมครับจากนั้นครับค่อยๆบวกทีละ แถวครับทะแยงบวกแรกครับ8ครับออกมาคำตอบเป็นเลข8เป็นหลักหน่วยต่อไปหลัก10ครับ6บวก1บวก6ครับออกมา13ใส่3ทด1ครับ ใส่3ทด1ต่อไปครับ5บวก2บวก8ครับ5บวก0บวก2บวก0บวก8ครับออกมาเป็น15ใส่5ก็ทด1ครับ หลักต่อมาครับ3บวก1บวก5บวก0บวก6บวก1ครับ3 1 5 0 6 1ครับบวกกันทั้งหมดได้16ครับ16ใส่6แล้วทด1ครับต่อมาครับ0 1 0 5 0ครับบวกกันได้6ครับ6ก็เอา6ไปใส่ หลักต่อมาครับ0บวก3บวก1ครับออกมาเป็น4ใส่4เลยครับด้านบนเป็นเลข0ต้องใส่ไหมครับ0ไม่ต้องใส่ครับตัวหน้ามีค่าเท่าเดิมโอเคนะครับคำตอบที่ได้ออกมาเป็นไล่อะไรนะครับ8 3 5บวก1เป็น 6 6บวก1เป็น 7 6บวก1เป็น 7 แล้วก็ปิดท้ายด้วย 4 ครับ 477,638 จบเรียบร้อย นี่คือการคูณเลขที่จะทำให้น้องๆไม่มีทางพลาดเด็ดขาดไม่ต้องทดไปทดมาบวกกันหลายชั้นหลายตอนนะครับให้น้องๆค่อยๆคูณและคูณง่ายนะครับเทคนิคนะครับคูณทีละแถวครับเริ่มจากแถวนี้เลยนะครับ3คูณ1 3 3 5 15 3 2 6 3 6 18 1คูณครับ1คูณได้ 1 1คูณ5 1คูณ2 1คูณ6ครับจากนั้น3ครับ3คูณ1 3คูณ5 3คูณ2 3คูณ6ครับ ง่ายเลยครับแล้วก็เร็วด้วยเพราะว่านี่คือเลขโดดคูณกันแสนจะง่ายมาดูต่อไปนะครับตัวอย่างหลักพันคูณหลักพันครับหลักพันมีกี่ตำแหน่งครับ4ตำแหน่งยาว4ครับหลักตัวคูณมีกี่ตำแหน่งครับ1 2 3 4 4ตำแหน่งก็กว้าง4สร้างตาราง4คูณ4ครับ1 2 3 4 1 2 3 4โอเคพอสร้างตาราง4คูณ4เสร็จเรียบร้อยใส่ตัวเลขครับซ้ายไปขวาบนลงล่างครับ2 7 4 3ปึ้มใส่เรียบร้อย ให้อ่านได้ว่า 2,743 ครับ ต่อมาครับ 1,261 ใส่แนวดิ่งครับ 1,261 ครับ 1261 สร้างเส้นทะแยงมุมครับเปิบ ทะแยงให้ทุกช่องนะครับเส้นนี้ต้องลากให้ผ่านทุกช่องเหมือนกันนะครับลากให้ผ่านทุกช่องจากนั้นคูณครับเริ่มจากแถวบนเลยครับคูณไล่มาเลยนะครับ1คูณ2ได้2ครับ0 2 1คูณ7ได้0 7 1คูณ4ได้0 4 1คูณ3ได้3ก็คือ0 3ครับต่อมาท่องบรรทัดนี้ครับ2คูณบ้างครับ2คูณ2 4ครับ2คูณ7 14ใส่1กับ4นะครับ2คูณ4 8ใส่0กับ8 2 3 6ใส่0กับ6ครับต่อมาบรรทัดนี้เอา6คูณครับ6คูณ2 12 6 7 42 6 4 24 6 3 18และ1บรรทัดล่างครับก็ง่ายนิดเดียวครับ02 07 04แล้วก็03นั่นเองใส่ลงไปทุกช่องเลยครับ02 07 04 03ครับ โอเคนะฮะจากนั้นครับหาคำตอบแล้วตรงนี้ครับออกมาเป็น3ครับ ถูกไหมฮะตัวสุดท้ายไม่มีอะไรอยู่แล้วต่อมาครับ4บวก0บวก8 12ใส่2ทด1ครับ ต่อมาครับ7บวก4บวก1บวก6ครับ7 4 1 6ครับเวลาบวกน้องๆครับพี่บ๊อบเคยสอนเทคนิคการบวกแล้ว6บวก4เป็น10 10ตั้งไว้ก่อน7บวก1เป็น8รวมกันเป็น18มีเทคนิคนะครับไม่ใช่บวกดุยๆ7บวก4เป็น11 11บวก1เป็น12 12บวก6 1 18โอ้โหกว่าจะคิดได้เพราะฉะนั้นหาตัวที่มันลงท้ายด้วย10บวกกันไปก่อนนะครับ6บวก4เป็น10 7บวก1เป็น8เป็น18 18ใส่8ทดอะไรครับทด1ครับ โอเคนะต่อมาครับ2บวก2บวก8บวก3ครับ2บวก2บวก2บวก8บวก3ครับ2บวก8เป็น10ตั้งไปก่อนนะครับ2บวก2เป็น4บวก3เป็น7 17ครับ โอเคไหมใส่7แล้วทด1ครับ ต่อมาครับ2บวก4บวก4บวก4โอเคไหมมัน0ไม่บวกนะ2 4 4 4สังเกต4 4 8 8บวก2 10 14ครับ14ใส่4แล้วทดด้วย1ต่อมาครับ1บวก1 1บวก4บวก1บวก7นะครับ1บวก4บวก1บวก7ออกมาเป็น13ครับใส่3ทด1ครับสุดท้ายครับ0บวก2บวก0ครับออกมาเป็น2ใส่2ไว้ข้างหน้าครับและสุดท้ายครับปิดท้ายอีกทีหนึ่งคือเลข0ด้านหน้าไม่ต้องใส่ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นเลข1เลข2เลข3ต้องเอามาใส่ข้างหน้าด้วยโอเคนะครับออกมาเป็นคำตอบคือ3ครับ2ครับ8บวก1เป็น9ครับ7บวก1เป็น8ครับ4บวก1เป็น5ครับ3บวก1เป็น4ครับแล้วก็2บวก1เป็น3คำตอบเลยออกมาเป็น 3,458,923 นั่นเองเสร็จเรียบร้อยครับนี่คือคำตอบสุดท้าย โอ้โห และแล้วการคูณอัจฉริยะแบบนี้ไม่ทำให้น้องคูณพลาดเด็ดขาดเพราะว่าคูณตัวเลขโดดแล้วก็ใส่ตัวเลขบนล่างบนล่างบนล่างจากนั้นบวกทะแยงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนี่คืออีกเทคนิคการคูณนะครับที่ทำให้คูณแล้วไม่มีพลาดและนี่แหละครับคือทริคที่พี่บ๊อบนำมาให้น้องๆนะครับการคูณเลขเร็วและมีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่มีอีกหลายเทคนิคให้ติดตามกันครับ Click for Trick ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณมอวิต้าจากเนเจอร์กิฟต์